เวโออาจจะเฮ้ยเวโอรอดอยู่ละเวโอรู้
ไปแตกแตก
วองเวโอรู้เล่นเป็นเว้ย
เวลเวลเวลเล่นดูเล่นโอเคอยู่
บนน่าจะต้องปล่อยวะไปเคลียร์กลางด้วย
ดูเล่นโอเคอยู่ดูเล่นโอเคอยู่
อ้าว
<laughs> เป็นไงล่ะ
<laughs> เล่นโอเคฮ่าฮ่า
ได้ออกไปซื้อน้ำอ่ะไปออกไปซื้อของโลตัสไก่จ๊อบอ่ะไม่โดนอะไรใช่ไหมเพราะว่าโชคดี รอบรอบสองได้ไปซื้อคนเดียวว่าไม่ได้ซื้อน้ำมาดีแม่งกูสายหน้าแบบสายหน้าแบบอย่าไม่เล่นน้องไม่เล่นน้องแม่งสาดหน้าสาดน้ำใส่กูอ่ะ ยี่แม่งโคตรเด็กเกรียนเลย
แจ้งแจ้งเลยแจ้งตำรวจเลย
โจรนะพี่เรียนกฎหมายมานี่น้องเห็นไหมเนี่ยพี่มีเสื้อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิติศาสตร์บัณฑิตอ่ะ
น้องหาเรื่องเดือดร้อนแล้วนะ นักเลงจัด
นี่สรุปแม่งรอเลี้ยวอัปเดตวันที่ยี่สิบสี่ เนี่ยไม่เห็นจะอัปเดตตั้งนานแล้วเกม
เฮ้ยมันเอาบิวโลลม <laughs> สมน้ำหน้า
เดี๋ยวไปแบนเลยเหรอ่ะ
<laughs> แบนเลยปัญญาอ่อน
แบนเลยแบนเลย
เฮ้ยโฟเอ้ยอย่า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 
เออ อย่าอย่า ไปไปไปมึงมึงมึงไปไกลตีนเลยนะไอเด็กเหี้ย
พี่ชาย <laughs> อยากมาลอง skin สงกรานต์เหรอ
ไปไกลๆตีนนะไอเด็กเหี้ย
ไฟเตอร์สี่พันเอ้ยมันก็เล่นแท้งอยู่นี่หว่าเอาตัวอื่นมาเล่นดีไหมวะเนนโอ้โห เฮ้ยหรือมันจะ work วะ แต่พอเล่นลมก็ ไม่แย่นะเว้ย
work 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 เนี่ยเราได้คลิปแล้วไม่ได้แล้วเราก็ด่ามันไปเลยนะถ้ามันแพ้นะแต่มันเล่นเก่ง
ก็ถูกนะมันคงไม่เป็นไอ้โง่แน่เอาจับฟอเรนมาลมหรอกอู้
เป็นไง เอาเป็นว่า
<sighs> report
อย่าหาทำนะมึงเล่นไม่เป็น
กู report
กูยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยโปรโมทกูจะเกิดได้ไงเนี่ย
<laughs> โยนเกม เฮ้ย อืม โดนโป๊กไปน้องชาย
มึงอ่ามันพันนี้ไม่เป็นด้วยโปรโมทโอ้พันช้าจัด
อุ้ย เกือบละ เอโซกลางไหม
กูระเบิดเลยเออ โทษโทษโทษ
มันจะตีเต่า
แต่กูตั้งใจนะเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดู buff ไฟเฮ้ย buff แดงก่อน เดี๋ยวมองพุ่มไม้เด้อ พุ่มไม้แดนเข้าเข้านี่ได้ปะ มันมันตีเต่าอยู่อะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอ้ยมันรี skill เหรอ
รีด้วยเหรอวะโอ้โหแม่งลากไปนู่นละ
ไม่ skill
กูลาได้ไง
skill หนึ่งและ skill สองเดี๋ยวกูแดงขอขอ test skill เลยแล้วกัน
เอาดิอู้หูเกือบละ
อ๋อจริงด้วย
อู้
เฮ้ย skill หนึ่งและ skill สองรี skill
สวย
ไอ้เหี้ยกูแบบ ไม่ได้เล่นตัวนาน
พี่บนไหวไหมเนี่ยเฟิร์สบัตรนะเนี่ย
ดีใจ
ถอยโอเคได้อยู่
สวยสวย
สวยนั่นไง
นี่ไงไหวถ้าถ้าเกิดกูเปิดแล้วอย่าไปโดนทาซิอ้าวมันเล่นกันเป็นปะ
<laughs> ป่าอยู่ล่าง
นั่นน่ะมันไปโดนทาซิกันอ่ะ
<laughs> อ้าว
กูโซโล่เองไอ้สัตว์มานี่มา
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เกมเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับกู solo queue เองวะ
เฮ้ย <laughs> ลิกเตอร์ตายนะแดน
ไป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 
ไอ้เขาอาจจะพลาดไงแดนแบบใครๆก็ผิดพลาดกันได้ใช่ไหมล่ะ
จริงๆใครๆก็ปิดได้กันได้
เออแต่ผิดพลาดบ่อยก็ไม่ดีเนอะ เออ มันตีดัก โอ้มาตีละโอ้ให้ตาย
มาไล่กูดิมาไล่กูดิ สวยแล้วทีนี้ก็ได้เอออย่าบอกว่ามันรับไม่ทันโอเครับทัน
ได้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  โอ้โหมันโดนล้าอีกนะ มาช่วยแล้วครับเพื่อนๆเอ้ยชิบหาย
โอ้มันเล่นไม่เป็นโมมดโมมดเดนช่วยไม่ได้นะ
ว้าวว้าวโอเค
โอ
เกือบไปแล้ว
้ยทำไมกูเจอแต่คนเล่นไอ้หยาไม่เป็นวะ
ต้องต้องกลับไปป่าแล้วปะ มานาไม่มีขอกลับก่อนแล้วกันนะ
ค่อยลองเอาไปเล่น
ชิบหายแดนป่าเราโดน
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มาจะโดนรวม solo queue นะเว้ย
<laughs> ถ้ามันโดนโดน solo queue ก็แบบไม่ใช่ความผิดกูแล้วแหละ
<laughs> เอ้ยป่าตายว่ะ นั่นไงกูว่าละ
เออ
เอาแล้ว
โลไม่ช่วยเลยเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ต้องห่วง <laughs> แดนก็ไปเลี้ยง carry ก็ทำถูกแล้ว แต่แต่เราช่วยบนนะล่างก็สู้ๆแล้ว โว้วโว้วโว้ว โอเคเลย
โอเคโอเคตอนตอนไป
ดาซี่อินตีแล้วหรือไงวะ
ไปเริ่ม
บุ้มสวย มาลาดหล่อๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่กู
ที่หมายเลยกำลังไปรับเว้ยโอเคมันควงจอยสติ๊กมาละ
โอ้แย่แล้ว สวยประมดสวยสตันสวยเมื่อกี้ กูโดนอยู่ดีไม่เป็นไร
อันตีอันตี skill skill
ไม่เป็นไรคุ้มแล้วคุ้มแล้วไม่ ulti ไปแล้วเมื่อกี้ ulti ลวงมา
อันตีไปเลย
เออ
สวย
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
โอเค
อ่า <laughs> ไม่รอดแล้วลากว่า
skill ได้ไหมมี skill ไหมเนี่ย
ตีแม่งเลยตีแม่งกูตีละไม่รอดละ
โอเค
ไม่มีล้างอ่ะอีกสามร้อยบาทมีล้าง
เยอะว่ะ อ๋อกำลังสนับสนุน
ไหวนะเนี่ยตาหยานมาเนี่ย เจ็บหมดแล้วอ่ะ
มันจะมาเหรอ
ไอ้ชิ้นนี้โง่ปล่อยมันไปดีกว่า
<laughs> ไปคาดหวังให้ลิกเตอร์มายังดีกว่าเลย
ผมว่าเคลียร์คลิปดีกว่าปล่อยมันไป เอาเงินเอาเงินเคลียร์เคลียร์เร็วเลย
แป๊บหนึ่งนะขอเลือกเป็น item ตัดเลือดแป๊บนึง แดนมีล้างหรือยัง
อ๋อยัง ไม่มีทีไม่เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเคลียร์คลิปน่าจะมีแล้ว
โอเคมีไหม กูตาย
เออเหี้ยเพิ่งมาเนี่ยแหละคลิปเพิ่งตายไง
เอ้าล่างไม่ตายหมดเลยวะ
เสียดายว่าอ่า
เบรอ
โอ้ โอ้
เวโออาจจะเฮ้ยเวโอรอดอยู่ละเวโอรู้
ไปไปแตกแตก
วเวโอดูเล่นเป็นเว้ย
เวลเวลเวลเล่นดูเล่นโอเคอยู่
บนน่าจะต้องปล่อยวะไปเคลียร์กลางด้วย
ดูเล่นโอเคอยู่ดูเล่นโอเคอยู่
อ้าว
<laughs> เป็นไงล่ะ
<laughs> เล่นโอเคฮ่าฮ่า ที่มันตีมังกรด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่ไหมไม่ใช่ไหม
ผมว่าดีดาซี่ใกล้มาแล้ว
อุ๊โอ้โหมันมันลากโอเค
ไปนี่ดีกว่า
โอ้ยแรง
เอ่อแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน มากูกันกันแดงให้มานี่มา
ร้อนเลย โอ้แดนช่วยด้วย เฮลมีเฮลมีตาย
ช่วยยังไงอ่ะ
บุ้ม
ฉันเป็นคนบ้าสติไม่ดี ไม่ใช่คนไม่ดี ฉันมีสติไม่ดี
โอเคเคลียร์ได้ล่างโอเค เอนโซอาจจะลงนะ
ไม่ใช่ตรงที่ถอย
โอ้ย เอโซอยู่กลางเอนโซอยู่กลางเว้ยล่างสองตัว อยู่กลางสามตัวเอลสูอยู่กลางอะอยากได้คนช่วยช่วยเคลียร์หน่อยโอเคสวยเลย
เออ กูจะได้เองมากูเอาเงินเองทั้งหมดอ่ะมานี่มา
โอเคแกนแตก
มึงเนี่ย ไม่ได้เรื่องกันเลยจริง
<laughs>
ๆไวโอไปยืนตรงวง skill ดาซี่สองอ่ะ แบบสองอันอ่ะแป้งๆอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวนเชี่ยวอ่ะหายดิ
<laughs> โอ้
อีเอ้ย
โอ้โอ้
งึดว่ะงึดว่ะตอนนี้งึดว่ะ
ช่วยด้วยครับพี่พี่ช่วยด้วย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้ ไปละ
มานี่มา
ไปละปะ
กูฆ่าเองมึงไงด้วยเนี่ย
กลับละ
โอ้ย
เฮ้ยหยานไม่ไหววะเดนหยานหนีแล้ว <laughs> หยานกูหนีแล้ว
กูถามกูอะไรมึง มันโอเค
จิมหายลิกเตอร์โดน
จำไว้จำไว้เดิน ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันเนี่ยจะโดนเราเนี่ย
โอ้ชิดชิดชิดโอเคโดนจริงด้วย
อารมณ์มันไปอย่าโดนอ้าว เตอร์มันจะกลับมาทำไม
<laughs> เฮ้ยบวกกันอีกแล้วเออถอยก่อน
กูผิดเองแหละที่กูช่วยมันไม่ได้อะ ไม่ไม่กูไม่ได้บวกกูโดนดึงกูโดนมันดึงไวโอเราเหมือนจะเล่นคนเดียวเก่งกว่าแบบ มีกูแล้วเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบพอมีกูแล้วมันห้าวแปลกๆอ่ะ
Solo player
เออไม่รู้ว่ากูปล่อยมันอยู่คนเดียวละไปละจบกัน
กลางสามตัว อาจจะสี่ตัวเลยนะเอลสูน่าอยู่แถวนั้นแหละ ชิบหายหยานจะตายล้างดิ
เป็นล้างปล่อยมันไป
โอ้โอ้แรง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 อุ้ยอุ้ย
ปลาเมื่อกี้ยามันอยู่ไกลกับเดินเกิน
ไวโอไอ้เหี้ยมึงมาช่วยแทงก่อน เดนถอยเว้ยไวโออยู่ล่างอะ
ตีตีตีไม่ไม่เดินรอดเดินรอดเดินรอด
เดนมันจะไปหากลางเยอะนะเดนถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ได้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 
ไวโอโดนไวโอโดน กำลังไปกำลังไป
มันยังจะดึงกูได้
เฮ้ยแดนมึงยืนนานยังว่าทำไมมันยังไม่ตายเนี่ย โอเค
ไม่กูโดนดึงอะดิ
อุ๊ยโอ้โหโอเคกูเพิ่งออกมากูต้องกลับเข้าป้อม
เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้า ถ้าเล่นอาดูอินเพราะอาดูอินยังพอแบกได้อะโตโร่มันก็ฉันเป็นคนบ้าเพราะสติไม่ดี
เพลงเพลงบ้าอะไรวะ
กูบ้าไปแล้วตอนนี้กูบ้าไปแล้วสิงกังกุลิกุลิกุ้ง
โว้ว โว้วโว้วโว้ ดู
สวยสวยสวย
โว้วเอาแล้ว แล้วของกูเริ่มมาแล้วไง
สวยมากไวโอเกิดแล้วน้อง
โอ้โว้ว โว้วช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ลงไปลงไปอยู่ไกลจัดเลย
เอาเอาดิ
วิ่งมาแล้วอู้สตันสองสตันสองสวยจัดโอ้โห
สวยโอ้เฮียโอ้โหช็อตเมื่อกี้อู้รอดได้ไงเนี่ย
ห้าสิบบาทน้องห้าสิบบาท
โอเคเอาไปเลยเดี๋ยวโอนให้ห้าสิบรูปีหอมแก้มด้วยทีหนึ่ง รอ dark ดีกว่า
เราได้ดีกว่า
เอาน่าจะได้สักป้อมหนึ่งอะลิกเตอร์มันตีแตกนะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยลิกเตอร์ สวยแดนตั้งสองตัวเลย
เออเนี่ยเนี่ยเดนควิดมันแล้วเนี่ย
โอเคเมดกลับเว้ยเมดเมดกลับเมดกลับเมดกลับ
อ่าจบได้แล้วเนี่ยจบได้แล้วเนี่ย
จบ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 
จบได้จบได้เลยจบได้เลย
อ่าเดี๋ยวกันเมดให้เดี๋ยวกันเมดให้เว้ย
มึงมาเอาขวาดิน้อง
โอเคกูตาย
ปล่อยบ้องกลางมาจบได้แล้วจบได้แล้ว
แดนจบเลยแดนจบเลย อย่าให้การตายของฉันต้องเสียเปล่า
จบแล้ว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 
ตีตีตีป้อมตีป้อม ตีป้อม
ตีกูตีอยู่กูตีกูตี
ตี
ไม่สน
ตีสวย
ไม่สน
สวย
จบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปัญญาอ่อนที่ไหน
เลือดจัด
อะไรก็ไม่รู้ แต่ละคน
เออ
เนี่ยบ่อยให้ไบโอเล่นคนเดียวนี่ไม่เล่นดีกว่าเยอะเลย มีกูเล่นแล้วมันแปลกๆมีกูเล่นแล้วเหมือนเหมือนมันเหมือนห้าห้าวอ่ะ
ก็ถูก อุ่นใจไง อุ่นใจมีแท้งอยู่เลย
ได้ที่สองว่ะ ได้ที่หนึ่ง
สี่
อ่าเป็นเป็นโบไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะนี่รับ damage เยอะสุดในเกม
ไม่ ตัวเราไม่ได้คิวเยอะไงตายก็บางกลางๆ
ไปอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งไปจบ